สวัสดีครับ มื้อนี้บ่ได้วิ่งงานนะครับ งานหาดใหญ่ หากินแบบบ้านๆครับ นี่รุ่นเนาะครับ ลงใส่หม้อง มองหาเส้นนะครับ มองหาเส้น ติดนี่ก็เป็นตัวใหญ่แหละครับ โลกว่าพู้นแหละหม้องตรงกลางมันลึกนะครับเนาะ ข้างๆมันก็บ่ลึกนะครับ แต่ว่าน้ำทะเลมันหนุนนะครับ ตอนนี้ น้ำมันก็ขึ้นมานิดนึงนะครับ นี่นะครับ คลองมันจะลึกอยู่ตรงกลางนะครับ ด้านข้างมันก็จะเป็นปีกออกไป บ่ บ่ลึกปานใด ย่างไปได้นะครับ น้ำก็สูงพอท่วมหลัง หลังตีนเรานะครับ น้ำบ่สูงแรง ตึกแหครับ เมื่อวานนี้ก็ได้ปลานิลรุ่นประมาณห้าตัวโลนะครับ เมื่อวานนี้ตัวหนึ่ง กับปลา ปลาสร้อยนะครับ เมื่อวาน พอได้กินเป็นข้าวแลงครับ บ่ได้ซื้อหลายมื้อนี้ยายรุ่นเพิ่นลองใส่หมองเบิ่งว่าใส่หมองนะ ตึกแหดูแล้วว่าซั่นนะครับ เลยว่าลองเบิ่งครับ เผื่อมันได้ว่าซั่น ครึ้มมาอีกแล้วเนาะครับเนาะ ทางหาดใหญ่กรมชลประทานเพิ่นให้เปิดน้ำซะก่อนนะครับ เพราะว่าหน้าฝนจะมา ก็คือจะถมกลับอีกเทื่อหนึ่ง น่าจะเป็นตอนปีใหม่นะครับ น่าจะได้ลงอีกรอบหนึ่ง เหล็กเอาลงบ่ทันได้เบิดนะครับ ตอนนี้ก็คือเก็บรายละเอียดข้างบนเพิ่นจะวางรางก่อนนะครับ ให้รถมันวิ่งได้ แล้วก็เตรียมจะรื้อฝั่งทางสะพานเก่าออกนะครับเนาะ คือจะเป็นอีกโดนเติบแล้วครับ ปีใหม่พุ่นละมื้อนี้ทางทีมงานแมคโครเพิ่นก็โกยดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งทางพี่ งานส่วนที่เหลือก็คืออยู่บ่หลาย ถ้าได้เฮ็ดเต็มที่ก็อยู่ประมาณ สามสี่ มื้อนะครับ ดินเพิ่นจะออกให้เบิดก่อน แล้วค่อยตอนจะรื้อเสาออกนะครับ เพิ่นค่อยจะมาถมกลับ คือตอนนี้เปิดน้ำให้มันไหลก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าฝนมา น้ำทางอำเภอหาดใหญ่ทางอันนั้นมันจะลงมาเบิดเลยนะครับ ไหลมานี่ก่อนออกไปทะเลนะครับ จะไปผูกใส่กับเสาของสะพานตัวเก่านะครับ แต่ว่าคือไปผูกใส่ทางพุ่น ยายรุ่นบอกว่า ให้เสียงรถไฟมันไล่ปลานะครับ มันตื่น มันจั่งสิเข้ามองเลาอะ ลองเบิ่งครับ ค่อยมายามเบิ่งว่ามันจะได้จักโตเนาะครับเนาะ เดี๋ยวตอนยามมองผมจะถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ มื้อนี้กะ เดี๋ยวคลิปนี้กะพอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนเพิ่นมายามเดี๋ยวจั่งสิถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ